สวัสดีครับมาดูดวงรายวันกันครับกับโรดมรหัสพยากรณ์นะครับทาง ช่องรหัสพยากรณ์ Channel นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 31 มีนาคมนะครับพ.ศ. 2567 นะครับตรงกับวันอาทิตย์แรม 7 ค่ำเดือน 4 ปีเถาะนะครับจศ 1385 นะครับตามปฏิทินจันทรคติของไทยนะครับก็สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะครับก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับผมจะมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับเป็นคลิปการทำนายดวงรายวันของคนทั้ง7วันพร้อมทั้งเลขนำโชคของคนทั้ง7วันนะครับก็สามารถนำไปประยุกต์ในการวางแผนการดำเนินชีวิตในแต่ละวันได้นะครับเพราะว่าผลการทำนายแต่ละครั้งก็มีผลแค่ 24 ชั่วโมงคือวันต่อวันนะครับถ้าเผื่อวันนี้ฟังแล้วผลการทำนายไม่ดีขึ้นมาก็พรุ่งนี้ฟังใหม่นะครับ ก็ไม่ต้องรอนานนะครับแล้วก็การกดติดตามก็ง่ายมากครับสามารถกดติดตามทางมุมล่างขวามีคำว่ากดติดตามได้เลยตรงนี้นะครับสะดวกมากนะครับแล้วก็ยังไงก็ตาม สำหรับผู้ที่กดติดตามไว้นะครับระบบจะเตือนทุกครั้งเวลามีคลิปใหม่นะครับคลิปใหม่จะออกทุกเที่ยงคืนนะครับก็จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมรับฟังกันนะครับโอเคงั้นเรากลับมาดูดวงรายวันกันต่อนะครับสำหรับดวงรายวันวันนี้เราก็จะเริ่มที่ชาวอาทิตย์อีกเช่นเคยนะครับว่าชาวอาทิตย์วันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรนะครับ เราเริ่มที่ โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Death นะครับถ้า The Death แสดงว่าวันนี้โชคลาภยังมาไม่ถึงนะครับชาวอาทิตย์รอไปก่อนนะครับจากนั้นเรามาดูในแง่ของการงานนะครับการงานของชาววันอาทิตย์นะครับ ที่สำหรับผู้ที่ต้องทำงานในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ อัศวินเหรียญนะครับถ้าอัศวินเหรียญขึ้นมาแสดงว่าวันนี้นะครับ ก็การงานก็จะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็คนที่ค้าขายวันนี้ถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับเรียกว่ากลางบวกได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็มาสู่ในแง่ของความรักนะครับความรักของชาวอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่หนึ่งดาบนะครับถ้าหนึ่งดาบแสดงว่าความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ยังหวานชื่นอยู่นะครับสำหรับชาวอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ในแง่ของชาวโสดกันบ้างนะครับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่สองถ้วยถือว่าวันนี้ชาวโสดวันอาทิตย์ก็ยังสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับ หรือว่าใครที่กำลังจะขอความรักในวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้รับการตอบรับค่อนข้างสูง 90% ขึ้นไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็มาดูในแง่สุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่10เหรียญก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีมากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของ ชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูเลขนำโชคกันต่อเลยนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับ ก็คือหมายเลข 05 นะครับหมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข 63 นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข 64 นะครับ 05 63 แล้วก็ 64 นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ลองไปใช้กันดูนะครับได้ผลไงก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันจันทร์กันต่อเลยนะครับว่าชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันจันทร์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันจันทร์เราเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่า เราได้ไพ่ เด็กถือถ้วยถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ การงานครับสำหรับผู้ที่ต้องทำงานวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่อัศวินเหรียญก็ถือว่าวันนี้การงานก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็คนที่ค้าขายวันนี้ก็ถือว่ามียอดขายระดับกลางบวกได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่7ไม้ถือว่าความรักยังหวานชื่นกันดีอยู่นะครับสำหรับชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของ ชาวโสดบ้างนะครับชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่3ถ้วยนะครับถ้า3ถ้วยขึ้นมาแสดงว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาวโสดวันจันทร์ก็ยังสานต่อไปได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับแล้วก็คนที่จะขอความรักในวันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับการรับค่อนข้างสูงด้วยนะครับ ก็มาก 90% อัพขึ้นไปด้วยเช่นกันนะครับจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่6ดาบนะครับถ้า6ดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ต้องให้ระวังในแง่ของสุขภาพหน่อยครับอาจจะเป็นวันที่ต้องพักผ่อนเยอะนะครับถ้ารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบายก็ให้รีบพักผ่อน ทานยาแล้วก็พบแพทย์นะครับพักผ่อนเยอะๆก็จะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับสำหรับวัน ชาววันจันทร์ในแง่ของสุขภาพนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเลขนำโชคนะครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับ ก็คือหมายเลข 08 นะครับ หมายเลขถัดมาคือหมายเลข 17 นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข 90 นะครับ 08 17 แล้วก็ 90 นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับต่อจากนั้นเรามาสู่ชาววันอังคารกันต่อเลยนะครับว่าชาววันอังคารในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรนะครับ เราเริ่มที่โชคลาภก่อนเลยนะครับโชคลาภของชาววันอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่7เหรียญถือว่าจะมีโชคระดับกลางเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันอังคารในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานสำหรับผู้ที่ต้องทำงานในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Emperor ถือว่าวันนี้ชาววันอังคารครับการงานสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีมากนะครับคนที่ค้าขายวันนี้ก็ถือว่ามียอดขายระดับรัวๆปังๆได้นะครับสำหรับชาววันอังคารในแง่การงานนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Star นะครับถ้า The Star แปลว่าความรักยังหวานชื่นกันดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของชาวโสดนะครับชาวโสดวันอังคารในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่6ถ้วยนะครับถ้า6ถ้วยขึ้นมาแสดงว่าสัมพันธภาพของชาวโสดวันอังคารก็ยังสานต่อไปได้ค่อนข้างดีมากนะครับยังไม่มีอะไรต้องห่วงมากนะครับในแง่ของชาวโสดวันอังคารนะครับต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันอังคารในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Hermit นะครับถ้า The Hermit ขึ้นมาแสดงว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันอังคารในแง่ของสุขภาพในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคกันต่อเลยนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับ คือหมายเลข29นะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข87นะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข78นะครับ29 87แล้วก็78นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันอังคารในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ชาววันพุธกันต่อเลยนะครับว่า ชาววันพุธในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักโชคลาภของชาววันพุธเป็นเช่นไรนะครับ เราก็จะเริ่มที่โชคลาภอีกเช่นเคยนะครับโชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่สี่ถ้วยครับถ้าสี่ถ้วยขึ้นมาแสดงว่าโชคลาภยังมาไม่ถึงนะครับชาววันพุธรอไปก่อนนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ การงานสำหรับผู้ที่ต้องทำงานในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Fool ครับ The Fool ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้การงานของชาววันพุธก็ยังสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับ คนที่ค้าขายวันนี้ถือว่ามีลูกค้าเข้ามาระดับกลางๆได้เลยนะครับสำหรับชาววันพุธในแง่ของการค้าขายทำงานในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ เด็กถือดาบก็ถือว่าวันนี้อาจจะมีเรื่องงองแงเกิดขึ้นในครอบครัวได้นะครับอาจจะต้องปรับความเข้าใจจูนความเข้าใจกันนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นพยายามค่อยๆคุยค่อยๆเจรจานะครับเอาน้ำเย็นเข้าลูกครับทุกอย่างจะได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของชาวโสดกันบ้างนะครับชาวโสดวันพุธในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่ The Magician ถือว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาวโสดวันพุธก็ยังสานต่อไปได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่สี่ดาบนะครับถ้าสี่ดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ชาววันพุธก็ให้ระวังในแง่ของสุขภาพไปบ้างนะครับอาจจะมี อาการไม่สบายถึงกระทั่งล้มหมอนนอนเสื่อเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามดูแลสุขภาพถ้ารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบายให้รีบแนะนำให้รีบทานยาพบแพทย์แล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับสำหรับชาววันพุธในแง่สุขภาพนะครับ จากนั้นเรามาดูเลขนำโชคกันต่อเลยนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับ ก็คือ หมายเลข23นะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข21นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข22นะครับ เรียงกันเลยนะครับเนี่ยผมไม่ได้จัดเรียงนะครับมาเองนะครับ23 21แล้วก็22นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพุธในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันพฤหัสกันต่อเลยนะครับว่า ชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพฤหัสเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับเราจะเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่5ถ้วยนะครับอ๋อ5ถ้วยใช่ครับถ้า5ถ้วยขึ้นมาแสดงว่าโชคลาภจะมาไม่ถึงครับชาววันพฤหัสรอไปก่อนครับต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะครับการงานของชาววันพฤหัสสำหรับผู้ที่ต้องทำงานในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่7ไม้ก็ถือว่าการงานก็ยังสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับคนที่ค้าขายถือว่าวันนี้มีลูกค้าเข้ามาระดับกลางๆได้เลยนะครับ จากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของ ความรักนะครับความรักของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Death นะครับถ้า The Death ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ชาว วันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วก็ให้ระวังในแง่ของความสัมพันธ์ในครอบครัวนิดนึงนะครับอาจจะมีเรื่องขัดแย้งไม่ลงรอยกันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพยายามอารมณ์เย็นของลูกนะครับอันไหนที่อารมณ์บริกันได้ก็อารมณ์รวยนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับ จากนั้นเรามาสู่กันในแง่ของ ชาวโสดนะครับชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่10ไม้นะครับถ้าใช้ไพ่10ไม้วันนี้ก็ชาวโสดวันพฤหัสในแง่ของความสัมพันธ์ก็ยังสานต่อไปได้โอเคนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้อาจจะต้องเหนื่อยในแง่ของเอาใจการเอาอกเอาใจอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้นสักหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเราลงทุนลงแรงไปก็น่าจะคุ้มนะครับกับการสานต่อความสัมพันธ์แต่ว่าคงต้องลงแรงเหนื่อยกันสักหน่อยนะครับวันนี้นะครับสำหรับชาวโสดวันพฤหัสนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่6ไม้นะครับถ้า6ไม้ขึ้นมานะครับ ก็แสดงว่าวันนี้นะครับชาววัน พฤหัสสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับไม่มีอะไรต้องห่วงมากนะครับในแง่สุขภาพของชาววัน พฤหัสในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคกันต่อเลยนะครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกก็คือหมายเลข28นะครับ หมายเลขถัดมาเลขจะเป็นหมายเลข36นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ หมายเลข27นะครับ27 28 20 36แล้วก็27นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววัน พฤหัสในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยแล้วกันนะครับ จากนั้นเรามาสู่ชาววันศุกร์กันต่อเลยนะครับว่า ชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันศุกร์เป็นเช่นนะครับ เราเริ่มที่โชคลาภก่อนเลยนะครับโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ 4 ดาบก็ถือว่าโชคลาภยังไม่เข้านะครับชาววันศุกร์รอไปก่อนครับในแง่ของโชคลาภนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับการงานของชาววันศุกร์ที่ต้องทำงานในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Devil นะครับถ้า Devil ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ ชาววันศุกร์ที่ทำงานวันนี้ก็ระวังนะครับอาจจะมีปัญหามีตัวป่วนเกิดขึ้นในที่ทำงานนะครับอาจจะเป็นงานที่ไม่ได้ตามเป้าหมายหรือแม้กระทั่งคนที่ค้าขายวันนี้ก็เช่นกันนะครับอาจจะมีเรื่องที่ต้องแก้ไข ค่อนข้างเยอะนะครับในแง่ของการค้าขายวันนี้ก็ให้ระวังไว้ด้วยกันนะครับจะได้ วางแผนตั้งรับให้ได้ทันนะครับต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของความรักนะครับความรักของชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่6ไม้ก็ถือว่าความรักความสัมพันธ์ยังหวานชื่นกันดีนะครับสำหรับชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของชาวโสดกันบ้างนะครับชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่เด็กถือไม้นะครับถ้าเด็กถือไม้ก็ถือว่าชาวโสดวันศุกร์ก็ยังสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับสำหรับชาวโสดวันศุกร์นะครับ ต่อจากนั้นเป็นเรื่องของ สุขภาพนะครับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่2ไม้ก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาดูกันในแง่เลขนำโชคกันต่อเลยนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับก็คือ หมายเลข49นะครับ หมายเลขถัดมานะครับก็คือหมายเลข95นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข91นะครับ49นะครับ95แล้วก็91นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับ เราผ่านไปแล้วทั้งหมด6วันนะครับต่อมาเป็นชาววันเสาร์นะครับว่าชาววันเสาร์เข้ามาดูกันครับว่าวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันเสาร์เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องห่วงไหมมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันเสาร์ เราก็เริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ปุ๊บ The Chariot นะครับถ้า Chariot ขึ้นมาแต่ว่าวันนี้จะมีโชคระดับกลางเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันเสาร์ ในแง่โชคลาภในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่การงานครับสำหรับชาววันเสาร์ที่ต้องทำงานในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Hermit นะครับถ้า Hermit ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้การงานก็ยังผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งคนที่ค้าขายในวันนี้นะครับก็จะมียอดขายระดับกลางๆได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ ความรักนะครับความรักของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่าได้ไพ่เด็กถือดาบนะครับถ้าเด็กถือดาบแสดงว่าวันนี้อาจจะมีเรื่องที่ขัดแย้งกันเกิดขึ้น ในครอบครัวได้นะครับอาจจะเป็นเรื่องที่ความเห็นไม่ลงรอยกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็พยายามค่อยๆคุยค่อยๆเจรจานะครับเอานักเรียนเข้าร่วมนะครับอะไรหนักนิดเบาหน่อยได้ก็ให้อภัยกันนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดกันต่อเลยนะครับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่8ไม้เท้าก็ถือว่าวันนี้สัมพันธภาพของชาวโสดวันเสาร์ก็ยังสานต่อไปได้ค่อนข้างดีนะครับยังไม่มีอะไรต้องห่วงมากในแง่ของความสัมพันธ์ของชาวโสดวันเสาร์นะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ในแง่ของสุขภาพกันต่อเลยนะครับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่า เราได้ไพ่2ดาบนะครับถ้า2ดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ชาววันเสาร์นะครับท่านระวังอาจจะมี อาการ ไม่สบายเล็กน้อยอย่างเช่นเป็นหวัดหรือว่าภูมิแพ้ต่างๆเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถ้ารู้สึกอาการเหล่านี้ก็ให้รีบ พบแพทย์ทานยาแล้วมาผ่อนเยอะๆนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับรวมทั้งให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยที่อาจจะเกิดขึ้นในวันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับชาววันเสาร์ในแง่ของสุขภาพนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของเลขนำโชคกันต่อเลยนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกนะครับ ก็คือหมายเลข85นะครับ หมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข11นะครับ อีกหมายเลขหนึ่งก็จะเป็นหมายเลข82นะครับ85นะครับ11แล้วก็82นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับจะได้ช่วยแสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทำนายดวงรายวันของคนทั้ง7วันในวันนี้พร้อมทั้งเลขนำโชคนะครับของคนทั้ง7วันนะครับดวงที่ทำนายไปทั้งหมดนี้เป็นดวงกลางๆนะครับไม่ได้เจาะจงท่านหนึ่งท่านใดนะครับเพราะฉะนั้นให้ใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าอยากให้ตรงกับดวงของท่านก็สามารถทักมาดูดวงเป็นการส่วนตัวตามและแอปที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับหรือว่าสามารถพบคุณหนุ่มได้ในแอปพยากรณ์ดวง360ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ยังไงก็ตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับคลิปใหม่จะออกทุกเที่ยงคืนนะครับท่านที่กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ระบบจะเตือนทุกครั้งเวลามีคลิปใหม่ขึ้นมานะครับแล้วยังไงก็ตามก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังในวันนี้ประสบความสำเร็จทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภนะครับยังไงเราพบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ